ปกติฟังวิทยากรนี่ก็จะมีแบบนั่งหลับเนาะแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีโอกาสได้นั่งหลับเลยค่ะแม้แต่ห้องน้ำยังไม่อยากเข้าเลยค่ะแม่แม่นั่งข้างหลังบอกว่าอุ้ยท่านเนี่ยท่านถ่ายทอดได้ดีมากและอีกอย่างหนึ่งท่านรำแบบเสียงท่านเพราะมากเลยนะคะค่ะ
คนมีบุญได้เขาอยู่ มีมาแต่สมัยปูกันหัวผู้สั่งเคลื่อนไหว ไฟฟ้าสว่างใส
สวัสดีค่ะ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลคันไร่ ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ นำโดยนางธราพร สุนทรารักษ์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบาน ได้นำพาพี่น้อง อสม โรงเรียนผู้สูงอายุ ผู้นำชุมชน เข้าศึกษาดูงานที่สวนหมอลำทำเกษตร ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศสดๆด้านในพร้อมๆกันจ้า
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มนชยาพนัสค่ะผอรพสต ตำบลบ้านดินแดงนะคะ วันนี้ก็พากลุ่มผู้สูงอายุและก็อสมและก็เครือข่าย ด้านผู้สูงอายุในชุมชนมาศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ที่สวน
หมอลำทำเกษตร
หมอลำ การทำการเกษตรนะคะ ซึ่ง ก็ได้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการทำการเกษตร ซึ่งก็จะมีข้อแตกต่างกันกับที่ทางตำบลหนองบัวบานได้ทำเนาะทางหนองบัวบานนี่จะเป็นโคกหนองนานะคะ ที่นี่ก็จะเป็น เศรษฐกิจพอเพียงอีกอีกแนวหนึ่ง ซึ่งก็ แนวทางก็คือเหมือนเอาไปปรับใช้ด้วยกันได้นะคะ แต่ว่าที่นี่เขาจะมีความเด่นก็คือข้อเด่นก็คือในเรื่องของน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าที่หนองบัวบานนี่ก็ยังยังขาดในเรื่องของแหล่งน้ำถ้าจะพัฒนาคือจะต้องมีแหล่งน้ำก็เหมือนจะเป็นพวกโซลาร์เซลล์ช่วยก็จะทำให้สามารถทำได้ ประโยชน์จากการศึกษาดูงานนะคะ ก็คือได้มาพบ เหมือนได้มีมีการพบว่าการปรับใช้นะคะ ให้มันเหมาะกับพื้นที่ของเราเองนะคะ ถ้าเรามีความตั้งใจนะคะ และก็มีการศึกษา มีการปรับเอาทฤษฎีมาใช้กับบริบทที่เรามีอยู่ ก็จะทำให้เราสามารถ ก้าวไปสู่ความยั่งยืนได้ค่ะ
สนุกไหมคะคุณหมอมาวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ มันเป็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่ ที่ตั้งแต่ทำงานมาก็คือไม่คิดว่าจะมีท่านที่ทำการเกษตรที่ขยันขนาดนี้นะคะสิบไร่นะคะ แล้วก็ แบบมันมีความยั่งยืนเห็นแล้วแบบแบบเป็นพื้นที่ที่มีความต่อเนื่องทำมาโดยตลอดนะคะ เห็นมันเกิดผลจริงๆนะคะค่ะ ก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขเนาะดูจากผู้ที่ทำเองนะคะ มาถึงก็ยังแบบโอ้ยหน้าตาแบบสดใสมากเลยนะคะ
ทางวิทยากรให้ความรู้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
โอ้วิทยากรแบบ ปกติก็ปกติฟังวิทยากรนี่ก็จะมีแบบนั่งหลับเนาะแต่ตอนนี้ก็คือไม่มีโอกาสได้นั่งหลับเลยค่ะแม้แต่ห้องน้ำยังไม่อยากเข้าเลยค่ะแบบถ่ายทอดได้ดีมาก นะคะเห็นเห็นแม่แม่นั่งข้างหลังบอกว่าอุ้ยท่านเนี่ยท่านถ่ายทอดได้ดีมากและอีกอย่างหนึ่งท่านรำแบบเสียงท่านเพราะมากเลยนะคะค่ะ เป็นประโยชน์อย่างมากเลยค่ะเห็นแม่แม่บางคนก็ มาพอเดินดูแล้วก็บอกว่าจะกลับไปทำแบบนู้นแบบนี้นะคะ
เป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะใช่เป็นแรงบันดาลใจเหมือนเป็นไอดอลให้กับแม่ๆที่มาดูงานในวันนี้นะคะ
ผมนายเอี้ยงบิสัต มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ก็ได้มาศึกษาดูงานทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานได้จัดงบประมาณให้ศึกษาดูงาน ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย ที่โรงเรียนผู้สูงวัยร่มไทรทองอีกส่วนหนึ่งที่ที่มีส่วนร่วม ในการมาศึกษาดูงานที่จังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าอำเภอสิรินธรนะครับ ที่ที่ที่ได้ดูมาในส่วนนี้นี่นะครับก็เห็น สิ่งแปลกๆแล้วก็ สิ่งที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สิ่งที่ที่เห็นมากที่สุดก็คืออยู่ในระดับของของประเทศนี่นะครับเพราะว่าเออ ที่ท่านทำได้เนี่ยท่านทำอย่างไรถึงท่านทำได้นะครับก็อยากก็อยากจะไปทำอยู่แต่แล้วก็ก็มามาศึกษาดูงานก่อนนะครับมาดูงานก่อนว่า สิ่งไหนที่พอที่เราพอจะทำได้สิ่งไหนที่เราพอจะทำไม่ได้ นะครับแต่ฐานแต่ละฐานสิบเอ็ด สิบสองฐานที่ที่ท่านได้บรรยายมานี่มานี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเออเป็นประโยชน์ดีที่สุดกับกับทางจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทางจังหวัดสุรินทร์ก็มีมีอยู่ฐานที่ ที่เราทำทุกวันก็มี ในการเลี้ยงกบแล้วก็การเลี้ยงปลาของของเราก็มีอยู่เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดก็มียังมีอยู่แต่เราใช้อาหาร อาหารทางตลาดเราเราเราไม่ได้ใช้อาหาร พื้นพื้นเมืองอย่างอย่างที่ทางวิทยากรบรรยายมานะครับมาวันนี้ได้ได้ประโยชน์สูงสุดมากนะครับที่เห็นฐานแต่ละฐานและก็ความรู้ที่ที่ทางวิทยากรบรรยายมานี่ที่พักที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือหนึ่งน้ำ นะครับหนึ่งในน้ำน้ำน้ำพอเพียงมาก น้ำก็สอนพืชผักสวนครัวเนี่ยก็ดูแล้วก็ สะอาดแล้วก็ไปปลอดสารพิษเหมือนกับท่านบรรยายมาแล้วก็ปลา ไก่ แล้วก็เป็ด อันนี้ก็ก็รู้สึกว่าไปเห็นเห็นเห็นท่านทำได้ก็ก็ภูมิใจที่สุดนะครับภูมิใจที่สุดก็อยากจะนำส่วนนี้แหละไป ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของของ คณะศึกษาดูงาน
ค่ะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะคุณพ่อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณแม่ๆขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะโอกาสหน้าเราค่อยเจอกันใหม่เมื่อยามในเด้อ
ครับขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ